วันนี้ลุงจะมาสอนวิธีการตรวจสอบวันสัมภาษณ์ว่าเราจะตรวจสอบวันสัมภาษณ์ยังไง ไม่ให้เรามาสัมภาษณ์ผิดวัน รุ่นที่ 18 มีผู้ที่มาสัมภาษณ์ผิดวันและถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆที่หลายท่านอาจจะบอกว่าก็ไม่เห็นจะยากเลย ก็หมายเลข 6 หลักเรา แล้วก็ไปตรวจสอบที่หน้าเพจ TC Thailand ที่เจ้าหน้าที่ประกาศวันสัมภาษณ์นะครับ เราตรงกับหมายเลขวันไหนเราก็มาสัมภาษณ์วันนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าไอ้ความง่ายๆแบบนี้มันทำให้เราประมาทและพลาดกันมาเยอะแล้วนะครับ การประมาทของเราเนี่ยโทษมันคือโทษประหาร ทำไมต้องบอกว่าโทษประหาร เพราะว่าถ้าท่านมาผิดวันมันจะถูกตัดสิทธิ์ทันที ในกรณีที่ท่านเข้าใจว่าสัมภาษณ์วันนี้ แล้ววันสัมภาษณ์จริงคือเป็นวันพรุ่งนี้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ คุณก็แค่เสียเวลา1วัน แต่ถ้าคุณมาสัมภาษณ์วันนี้ แต่วันสัมภาษณ์มันเป็นเมื่อวาน อันนี้เรียบร้อยครับ ไม่มีใครช่วยได้เลยนะครับ รุ่นที่ 18 มีตัวอย่างมาแล้วนะ มี สมาชิกในกลุ่มนะครับ ได้เข้ามาแจ้งในกลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi นะครับ ว่าผมมีเรื่องสอบถามครับ คือผมดูวันสัมภาษณ์ผิดวัน ผมเข้าใจว่าผมสัมภาษณ์วันที่ 24 แต่ผมมาดูบอร์ดรายชื่อวันนี้ ไม่มีดูแล้วคิวสัมภาษณ์น่าจะเป็นวันที่ 23 เมื่อวาน ผมตั้งใจมามากครับ เดินทางมาตั้งแต่วันที่ 22 มาถึงวันที่ 23 มาถ่ายรูปเสร็จก็เตรียมเอกสารเตรียมหมดแล้วนะครับ จะขอโอกาสได้ไหมครับ ต้องบอกว่า คนที่จะให้โอกาสคือเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ เอาบอกตรงๆนะ รุ่นที่ 17 ทั้งรุ่นลุงไม่เคยเห็นนะครับ ทุกคนที่มาผิดวันคือถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ แล้วการที่สมมุติว่าเขาจะให้รุ่นที่ 18 นะครับ ว่าโอเคมาผิดวันเดี๋ยวมาวันใหม่ได้ ลุงก็มองว่าคนที่ถูกตัดสิทธิ์ในรุ่นที่ 17 เขาก็ต้องรู้สึกไม่ดีกับหน่วยงานถูกไหม เพราะฉะนั้นกฎก็คือกฎ และถามว่ามันเป็นเรื่องยากไหมในการตรวจสอบ ลุงเชื่อว่าหลายท่านต้องบอกว่าไม่ยากเลย ไม่เห็นจะยากตรงไหนนะครับ แต่อย่างที่ลุงบอกไปนั่นแหละ ไอ้ความง่ายแบบนี้มันทำให้เรา มักจะประมาทนะครับ และความประมาทของเราน่ะแน่นอนนะครับ สิ่งที่ได้รับคือหมดโอกาสที่จะไปทำงานที่อิสราเอลในรุ่นที่ 18 นี้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องคนนี้ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอเปิดรับสมัครรุ่นที่ 19 แล้วกันเนาะ คิดว่ารุ่นที่ 19 น่าจะเปิดรับสมัครปีหน้าแหละนะครับ ก็จำเรื่องนี้เป็นบทเรียนแล้วกันนะครับ และเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ มันเป็นเรื่องง่ายๆก็จริงนะครับ แต่ถ้าเรา ตรวจสอบมันแบบเข้มข้น แล้วก็มีขั้นตอนนะครับ ลุงก็มองว่า มัน ไม่น่าจะพลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงนะครับจะมาสอนวิธีตรวจสอบวันสัมภาษณ์ละกันนะครับ ว่าทำยังไงให้ตรวจสอบแล้วเราจะได้ไม่มาผิดวันนะครับ ลุงแบ่งออกเป็น 3 ข้อนะ ข้อแรกคือตรวจสอบด้วยตัวเองบนเพจ TC Thailand นะครับ ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านทำมาตลอดแล้ว และลุงเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มาสอนนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ งงๆอยู่นะครับ เราต้องเข้าใจนะ คนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางทีถ้าเขาไม่มีใครสอนหลักคิดเขาเนี่ยเขาก็จะคิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลุงจะมาสอนวิธีการดูแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงให้มันมั่นใจว่า เอ๊ะไอ้ที่เราตรวจสอบเนี่ยคือวันที่เราต้องไปสัมภาษณ์แน่ๆนะครับ เมื่อเราไปดูที่หน้าเพจ TC Thailand นะครับ เขาจะมีหมายเลข 6 หลักอยู่นะครับ ซึ่งมันจะมีหมายเลขแรกของแต่ละวัน แล้วก็หมายเลขสุดท้ายของแต่ละวันอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่จะเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ เรียงแบบนี้ไปทุกวันเลยนะครับ อย่างของเดือนพฤษภาคมเนี่ย มีทั้งหมดอยู่ 9 วันด้วยกันนะครับ สมมุตินะว่าหมายเลขของเราคือ 155678 นะครับ อันนี้ลุงต้องขออภัยหมายเลขที่ตรงกับหมายเลขที่ลุงสมมุติด้วยนะครับ แต่เพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็สอนให้ทุกคนเข้าใจก็ขออ้างอิงเลขนี้หน่อยนะครับ คือถ้าคุณเป็นหมายเลข 155678 นะครับ คุณแบ่งหมายเลขออกเป็น 2 ส่วนนะครับ เป็น 3 ตัวแรกกับ 3 ตัวหลังนะครับ ส่วนที่ 1 ที่เป็น 3 ตัวแรกคุณไล่ดูเลยนะครับว่า 155 ของคุณเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงวันที่ไหนบ้างนะครับ 154 ที่เป็นวันที่ 1 2 8 15 คุณตัดไปได้เลยนะครับ 155 ก็จะมีวันที่ 16 22 23 29 30 อันนี้ต้องเป็นวันใดวันหนึ่ง ทีนี้เรามาดู 3 ตัวหลังนะครับ คุณก็ไปดูหมายเลขสุดท้ายของแต่ละวันนะครับ ที่มันเป็น 3 ตัวเลข 3 ตัวหลังนะครับ อย่างเช่นวันที่ 15 3 ตัวหลังเป็น 198 มันเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 678 ไม่ใช่วันของคุณแน่นะครับ ข้ามไปก่อน วันที่ 16 เป็น 398 มันก็ยังน้อยกว่า 678 ข้ามไปนะครับ วันที่ 22 มันเป็นหมายเลข 598 นะครับ มันก็ยังน้อยกว่า 678 ข้ามไปนะครับ วันที่ 23 เป็นตัวเลข 798 ซึ่งอันนี้มากกว่าละนะครับ มากกว่าหมายเลข 678 เรานะครับ มีสิทธิ์ที่จะเป็นวันที่ 23 ได้ ให้คุณไปดูหมายเลขแรกนะครับ ก็คือ 155599 ดูตรง 3 ตัวเลขหลังนะครับ ก็คือ 599 ถ้าหมายเลขมันน้อยกว่า 678 วันสัมภาษณ์คุณอยู่วันนี้นะครับ นี่คือหลักการดูง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากเท่าไหร่สำหรับคนที่ดูไม่เป็นเนาะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วก็ไล่ดูเป็นในการตรวจสอบ วันสัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้เพื่อความมั่นใจนะเผื่อเราพลาดนะครับ เราไปถามบุคคลอื่นนะครับอันนี้จะเป็นวิธีที่2ละท่านต้องไปถามบุคคลอื่นจะเป็นใครก็ได้นะครับพ่อแม่เมียหรือเพื่อนฝูงแล้วแต่เรานะครับไปถามในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับถ้าทุกคนบอกว่าวันที่เรามาสัมภาษณ์ของหมายเลข155678คือวันที่23พฤษภาคมเนี่ย ทุกคนตอบตรงกันอย่างนี้ 99.99% แล้วครับที่คุณจะมาสัมภาษณ์ไม่ผิดวันแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะวันที่22นะดูดีๆดิพอเราไปได้ดูเอ้า หมายเลขเราคือ155598มันเป็นวันที่22นะครับ อันนี้แสดงว่าเราดูผิดเราก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ยกตัวอย่างเนาะเพราะหมายเลขจริงของเราคือ155678ซึ่งมันตรงกับวันที่23นะครับก็หวังว่า2วิธีนี้จะทำให้เรามั่นใจนะครับ แต่ลุงมีวิธีที่3อีกนะก็คือในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ลุงวางลิงก์เว็บไว้ที่โน้ตกลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi นะครับไม่เผยแพร่ออกข้างนอกนะครับขอให้ใช้เฉพาะกลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi เท่านั้นนะครับไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์อะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าหากมันมีความผิดพลาด ลุงจะได้แก้ไขและลุงได้ชี้แจงในโน้ตกลุ่มไลน์นะครับว่าลุงได้ใช้ AI ช่วยเขียนเว็บตรวจสอบให้นะครับซึ่งลุงก็ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะค่อนข้างชัวร์แล้วก็ให้เพื่อนในกลุ่มไลน์ช่วยตรวจสอบทุกคนก็บอกตรงกันนะครับว่า มันใช้ได้แล้วก็ตรงตามที่เขาคิดว่าเป็นวันสัมภาษณ์นะครับแต่ลุงก็ต้องบอกว่าลุงไม่รับรองผลนะ เพราะว่าถ้าเราดูแต่เว็บแล้วมันมาผิดวันหรือมันมีความผิดพลาดลุงไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะ ข้อสำคัญของท่านที่ท่านจะต้องตรวจสอบคือข้อที่1กับข้อที่2เท่านั้นนะครับก็คือตรวจสอบด้วยตัวเองแล้วก็ถามบุคคลอื่นนะครับอันนี้เป็นหลักเลยนะครับส่วนวิธีที่3ที่ลุงจะทำเว็บให้อันนี้เป็น option เสริมแล้วกันนะครับเป็นท็อปปิ้งนะครับเผื่อใครอยากจะ ต้องการตรวจสอบผ่านเว็บอีกนิดนึงแล้วกันเพื่อความมั่นใจนะครับก็ตรวจสอบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงนะก็อยู่ในโน้ตกลุ่มไลน์นะครับเมื่อมาเจอข้อความนี้ก็กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ จะเจอเว็บที่เหมาะสำหรับมือถือนะลุงทำแนวตั้งให้แล้วนะครับทุกคนก็เข้าไปตรวจสอบได้ อย่างเช่นเคสนี้นะครับเราก็ต้องใส่หมายเลข155678เนาะแล้วก็กดตรวจสอบวันสัมภาษณ์เลยครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นว่าวันที่สัมภาษณ์คือ23พฤษภาคมนะครับ ก็กรุณามารายงานตัวเวลาไม่เกิน 7 นาฬิกาที่กระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวเราลองมาสุ่มสักอีกหมายเลขหนึ่งเอาเป็นเลขอะไรเดียว 154999 แล้วกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยอัดหมายเลขแรกเลยเนาะมันจะเป็นวันที่ 15 พฤษภาคม เราก็ใส่นะหมายเลข 154999 นะครับ กดตรวจสอบต้องเป็นวันที่ 15 นะ เป็นหรือเปล่า เป็นนะครับ โอเคเนาะก็คืออันนี้ตรวจสอบแล้วหลายรอบนะครับ ตรงนะครับ ก็แต่ก็ไม่รับรองผลนะ <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวมันผิดพลาดอะไร ลุงจะซวยอีกนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ เรื่องง่ายๆที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ ถ้าใครต้องการให้ลุงทำต่อในเดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนต่อๆไป ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันหน่อยนะ ช่วงนี้ยอดวิวน้อยนะครับ ถ้าทุกคนให้กำลังใจลุงลุงก็จะทำในขั้นตอนที่ 3 ให้จนครบทุกเดือนที่มีการสัมภาษณ์ละกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้มาสัมภาษณ์งานอิสราเอลในเร็ววันนี้ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ